สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนี้ด้วยแล้วกันสำหรับใครที่เข้ามาฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันนะคุณผู้ชมนะวันนี้เนี่ยเราก็มาลุยกันที่ Siam แปดห้าห้าเนี่ยครับสำหรับใครอยากมาจั่วจ้าที่นี่คลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะคุณผู้ชมนะสำหรับวันนี้เนี่ยก็มีอีกหนึ่งค่ายที่ผมชื่นชอบคือค่าย Red Tiger อ๋อ พี จี ปิดปรับปรุงนะคือถ้าค่ายไหนปิดปรับปรุงเนี่ยมันจะขึ้นบอกเป็นประมาณนี้นะคุณผู้ชมนะจะเป็นเกมขังค่าย Red Tiger เกมมันเดี๋ยวตามไปดูข้างในกันครับโอเคผมเริ่มเป็นเกม Ancient Egypt หรืออักษรอียิปต์โบราณนั่นเองของค่าย Red Tiger ซึ่งต้องบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยมีโอกาสขยายเต็มแถวแบบนี้นะถ้ามันมีโชคดวงดีดึงดีสักหน่อยเนี่ยเป็นลูกแก้วฝั่งขวามือแบบเนี้ย โหยมา scatter สามตัวเหมือนเดิมครับ โอเคเราเล่นตาละยี่สิบแล้วกันครับ เราค่อยๆไปนะเราอย่าไปรีบครับ ไอตอนตะเบดบิดเบอได้เด ตึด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  คุณผู้ชมจับตาดูลูกแก้วฝั่งขวามือไว้ถ้ามันตรงกับรายการแต่ละลูกแก้วมันขยับนะคุณผู้ชมนะผมบอกเลยว่าสุดจัด พันแปดแล้วครับตอนนี้ ค่อยๆไปต่อ อ๋อ อือหือ เอาแล้วไปพันแปดแล้วเว้ย โอ้โหตอนนี้เหลือหนึ่งพันเจ็ดร้อยครับตอนนี้ ฮึ พันเจ็ดพันหกพันห้าอยู่นี่แหละ <laughs> สลับไปสลับมานะ ตึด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  โอ้โห เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย อ้าวพันหกแล้วเด้อแบบเนี้ย เอา เออมาแล้วเลขสิบถ้าเลขสิบมาอีกนี่คุณผู้ชมดูลูกแก้วฝั่งขวามือเลยมีสิบสิบเต็มตัวนั่นน่ะ โอ้แต่ลูกแก้วถามมันเขย่ามาไหมมันก็เขย่ายากอยู่เหมือนกันครับ โอ้โห ตืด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  เดินเดิน อ้าว นี่เราลุ้น scatter ยังไม่ได้ลุ้นเลยนะ เอาแล้วพันสามว่ะ อ้าว ไม่อย่างน้อบัดนี้ โอ้เหลือพันสามแล้วครับ โอ้โหเหลือพันสองแล้วเด้อวะ อ้าวให้มันจะนิ่งเกิน <laughs> โอ้โห เอา เหลือพันหนึ่งแล้วคือยังไม่มีอะไรมาเลยว่ะ เอาละครับเลขสิบขอเลขสิบเพื่อน โอ้ยไม่ลงอ่ะเอาเอ้ย โอ้ยลูกแก้วเหมือนจะมาแล้วเมื่อกี้เปล่งแสงลงสักนิดนึงแล้วอ่ะ อ้าว ผมว่าเราขยับซะหน่อยดีกว่า มันชักจะนานไปละมาห้าสิบไป เผื่อฟุกฟุกนะ โอ้มาแล้วเป็นตัว เอครับผม ขอตัว เอเน้นเน้น เน้นเน้นเออเราเป็น ขยายไหมเพื่อนลูกแก้วลูกแก้วขยาย ลูกลูกแก้วผู้ชมเรา ลูกลูกโอ้โหลูกแก้วไม่ขึ้นครับ ถ้าลูกแก้วขึ้นเนี่ยคือจบไปแล้วนะ โอ้โห เหลือหนึ่งพันแล้วครับตอนนี้ เฮ้ย มาแล้วเราเป็นอันนี้อีกแล้วนะอึบโอ้โหแล้วแสงเอออุ้ย แสงมันไม่ค่อยขึ้นนะ เออแปลกว่ะทำไมแสงมันไม่ค่อยขึ้นนะ โอ้ถ้าแสงขึ้นนี่จบไปแล้วเมื่อกี้ เอ้ย scatter โอ้โหหมุนมาอย่างนี้ไม่น่าจะได้นะฮะ หมุนมาอย่างช้าเลยว่ะ อุ้ยอ้าวเราเป็นตัว Q ด้วยอ้าว มีสิทธิ์เต็มนะครับ โบะโอ้โหไม่ได้ครับ โอ้ถ้าได้ตัว Q เต็มนี่จบข่าวเลย เอาเราไปพันสี่แล้วโอ้อามาอีกแล้ว scatter ลด scatter ไปอีก โอ้ scatter เหมือนจะขึ้นก็ไม่ขึ้นเดี๋ยวว่า ฝึกโอ้ย คือเราได้ลุ้นบ่อยอยู่นะแบบว่ามันก็ขึ้นขึ้นลงลงคือตอนนี้ขึ้นมาเป็นพันห้าแล้วเมื่อกี้ก็หนึ่งพันแล้วขึ้นมาเป็นพันห้าแล้ว ถือว่าได้อยู่ โอ้โหพันสองแล้วนี่ขนาดเราเป็นห้าสิบแล้วนะผู้ชม เฮ้ยเหลือหนึ่งพันหนึ่งร้อยแล้วอะ มาแล้วครับเราเป็นตัวนี้อีกแล้วครับ ไม้มาอย่างนี้โอ้โหแล้วขยายใหญ่ลูกแก้ว ลูกแก้ว ลูกแก้ว โอ้โหลูกแก้วไม่ขยายวะเพื่อนโอ้เป็นรางวัลใหญ่เลยโอเคผมน่าจะเลิกนะครับ โอเคผู้ชมคลิปนี้ครับเรามา สองพัน แล้วขึ้นไป สองพันหนึ่งร้อย นะโอเคก็เอาไว้เป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเกม Ancient E E Egypt แล้วกันนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า